ถ้าแม่จันสีคิดว่าจะปิดกิจการ ก็ไม่ต้องไปทำเรื่องขอใบรับรองตากระสวยทองคำจากจังหวัด มันทำให้เสียเวลากันทั้งสองฝ่าย
คุณแม่คะ คุณแม่ยอมรับเถอะนะคะ ว่าโรงทอแม่จันสีไปไม่รอดแล้ว
หุบปากเถอะวาสนา แม่ยอมรับว่าแม่เคยพูดกับหลานชายว่า ถ้าปีนี้โรงทอแม่จันสีขาดทุน เฮาสิปิดกิจการ แต่เมื่อถึงตอนนี้ แม่มั่นใจ ว่าโรงทอแม่จันสี สิบ่ต้องปิดอีกแล้ว เพราะว่าพ่อภูวดลกับหนูเทียนโซ มาซอยดูแลบริหารจัดการโรงทอของเฮา
ใช่ครับ นอกจากโรงทอแม่จันสีจะผลิตผ้าไหมแล้วเรายังผลิตผลิตภัณฑ์จากผ้าไหมด้วยนะครับ นี่ครับ มีทั้งหมอนอิง แมส เนคไท แล้วก็กระเป๋า และตอนนี้ออเดอร์เข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ
แม่นแล้วค่ะ นอกจากจะมีผลิตภัณฑ์ที่เฮ็ดจากผ้าไหมแล้ว โรงทอแม่จันสีก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่เฮ็ดจากผลม่อนด้วยนะคะ เช่น ผลม่อนอบแห้ง น้ำม่อนเพื่อสุขภาพ และก็แยมม่อนค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบว่าของที่สามารถรับประทานได้นะคะ อันนี้เป็นน้ำค่ะ
อ๋อตัวเนี้ยนะ
สกัดออกมาเป็นน้ำใช่ ใช่ค่ะ
พวกเฮาตั้งใจที่สิรักษาโรงทอแม่จันสี บ่แม่นแค่รักษากิจการกิจการหนึ่งค่ะ แต่พวกเฮาสิรักษาอาชีพการทอผ้าของชาวบ้าน รักษาวิธีการทอผ้าของปู่ย่าตายายให้ตกทอดไปสู่รุ่นสู่หลานจ้ะ
ครับ พวกเราคนงานโรงทอแม่จันสีอยากจะขอโอกาสจากทางจังหวัด ช่วยต่อลมหายใจให้กับวิถีการทอผ้าของชาวบ้านเราด้วยนะครับ
ผมขอชื่นชมแม่จันสี กับลูกๆหลานๆมากเลยนะครับ ที่ได้พยายามรักษาวิถีการทอผ้าของชาวบ้าน อันเป็นมรดกทางภูมิปัญญาของชาติไทยเราเอาไว้ เราในฐานะตัวแทนของจังหวัดอุดรธานี ขอสนับสนุนอย่างเต็มที่เลยนะครับแม่จันสี
ขอบคุณหลายๆจ้ะ
การตรวจสอบโรงทอของแม่จันสีครั้งที่2ผ่านครับ ครับ คุณแม่
ขอบคุณหลายๆจ้ะ
อ่ะถ่ายรูปหน่อยนะ
ภูวดลเทียนโซ มาถ่ายรูปน้ำแม่ลูก
ครับ
ดูละครซิ่นลายโซ่ได้ทางแอปพลิเคชัน oneD ที่แรกที่เดียวดาวน์โหลดฟรีได้แล้ว